สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านขอกันคือกับพี่น้องสองสาวบัวไลขอกันยำเช้าๆพี่น้อง
เบิ่งเทียนไหม เบิ่งไหม สบายดีนะสบายดี
สบายดีป้าลุงก่อนพนมมือ
ไปดีไปลุงก่อน
พี่หันหน้ามา
หันมาเป็นใส่กอก
สบายดีป้าลุงสิ
สบายดีปะลุง
มาหยัง
คือเกิบ
มาซื้อเกิบ
เอาแบบไหน
บ่ต้องถามนี่ นี่แบบนี้ดีกว่า
มา
นี่นี่นี่เบนเทนนี่ โอ้ยมันน้อย นี่น้ำลุงเจอหยัง
ขอโทษขอโทษ
จะขู่เท่าไรมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินใหม่เอาสองร้อยบาทมาซื้อ
นี่เอาซุปเปอร์แมน
เกิบ นี่ซุปเปอร์แมนนะ
เอาปะอืมว่าสัน
ใส่เบิ่งก็ลูก
มันใส่สีหมักแห้งซุปเปอร์แมน
มาซื้อเกิบให้เพิ่นหางโมโหสิราคาเท่าไรเขาก็ยังโมโห
เอาซบลงดูพอดีปะพอดีปะ
ว้าวงามอีพอดี
เฮ้ยพอดีเลย
พอดีเลย
เอาตัวนี้เนาะ
ว้าวงามดี
อืมว่าสันเอา
เอ้องามดี
ออกไป
เขาจะปรับปรุงงานใหม่เนี่ยถือว่างามพอดี
เอาตัวนี้อืม
เอาใส่มาใส่ก่อนเอางามว่ะจ้ะ
อะไรเนาะ
ซื้อเกือบจักเท่าไดพี่น้องแต่ว่างบสองร้อยบาท
ไปอ่ะ
เอาตาไป
เอานี่
อันนี้เขาจะปรับปรุงใหม่
ถือเอา ใกล้ๆให้ก็ได้
แปดสิบบาทพี่น้อง
เอานะ
เอานม
มันแบบ
เนี่ยมีกล่องเนี่ยเอาตัวเป็นแพ็คบอกเอาเป็นแพ็คก็ได้ เป็นแพ็คไปเด็กตะซอย
ไป
เก็บในแปดสิบบาทพี่น้องเดี๋ยวเขาสิซื้อนมไปให้เพิ่น
ไปให้เกลกินน้ำเนาะ
นม นมแหน่สองแพ็คเอาสองแพ็คแล้วเอาขนมน้ำ
ไปให้เกลกินน้ำเนาะ เนาะเกลกินน้ำอยู่บ่
อืม แบ่งให้น้องกินน้ำอยู่บ่ลูก
ให้เกลกินน้ำบ่
โอ้
บ่นะ
เออเพิ่นอยากได้อันนี้เอาสองอัน
เอาสองอันบ่ไอ้เกลด้วยจ้ะบ่ให้บ่ให้เกลบ่เราจะให้ไอ้เกลนำ
อืมเพิ่นจะไปแบ่งให้น้องเกลนำเพิ่นว่าแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ support ร้าน
สองอันแหละอีกอีก
เอา อันนี้มันสิแพงกว่าบ่
จับต้องไป
เอาอีกอันหนึ่งก็ได้ เอาสีบัวเอาคนละสีติเอาได้นมแล้วก็ขนมอยากกินสั่งหน่อยว่าซะ
กินกิน
ก็ได้ซื้อให้ เกิบก็ใส่ได้ได้ พี่น้องเหลืออยู่ เงินสองร้อยของน้องนะเหลืออยู่สามสิบบาท เหลือสามสิบบาทไปเฮาสิมาเบิ่งอยู่เฮือนว่าเฮาได้เองแน่เดี๋ยวเฮาสามสิบบาทเฮาสิคืนเพิ่นนั่งหน้าทุก ดีใจได้เกิบซูเปอร์แมนแทงตา
อืม
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เขาก็มาเลยพี่น้องเพิ่นมาให้เพิ่นฝากมาให้ซองร้อยทั้งหมดอันอันนี้นะ
อ่า
อย่าบังป่าลุงปะ
อย่าบังป้าลูก
ระวังสิไม่คงอยากได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งตะมด
ได้ก็ได้ได้อยู่ดอก
นั่งก็มาไปดินั่งก็มานี่นั่งนั่นนี่
หำมันค่ายังค่าที่น้องบ่จัก
จะนั่งได้ไรสะไปสินั่งนั่นน่ะ
โอ้ยดินค่ะดินค่ะ
น้องเกลเว้ย
นั่งดีๆสิจะได้บ่ได้ได้สะ
น้องน้องๆอัน
อืม
เรือซื้อไปน่ะร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะร้อยเจ็ดสิบบาทมันทอดมาเอาให้ไม่ใหญ่อ่ะให้ไม่ใหญ่
อ๋อ
เพิ่นฝากมาให้นี่ป้าเพ่นเพิ่นใจดีแล้วเพิ่นว่า อันซื้ออันรองเท้ามาให้อันผู้ที่ไปเหยียบแมงซ้อนนำเด้อเพิ่นซื้อเท้าเบิ้ลอันนี้นะซื้อเท้าเบิ้ลแม่นบ่นั่งดีๆลูกบ่นั่งดีผมบ่ให้ได้
ไผเนาะ
นั่งดีๆสินั่ง
อื้อนั่งดีๆ
นางตะหมอบนางตะหมอบ
เป็นนั่งก็มา
เพิ่นมาให้ซื้อเกิบเนาะ
นางขึ้นยังไงนี่
มีคู่เดียว
เพิ่นมักแฮง
มักแห้งค่ะวะ
อืม
ใส่ใส่แลนแต่อยู่วันอยู่ห่างเขาเจ้าใส่มันด้วยค่ะเบนเทน
มัก
บ่
ใส่เบน
ไปถิ่ม
แม่น
เทน
ซะเด้อ
อย่าไปถิ่มเด้อบ้านนี้เด้อนั่ง
อุ้ย
อย่าแก้อย่าแก้
แมงมุม
หนึ่ง
แล้วการ
แมงมุม
เพิ่นก็ให้ซื้อนม อันนี้ก็สี่สิบบาท อันนี้จักจักบาทเลยเพราะว่าซ้ำกันเลย
ปรับกันบ่จักอะ
เนาะมันมันน้อยสองสี่อันนี้หกให้เพิ่นเอาอันนี้ผัด อยากได้อันนี้ เลยเอาอันนี้น้ำอันนี้น้ำเพิ่นว่าสิมาแบ่งอันน้องเกียวกินน้ำบอก
อืม
อืมโดยสิว่าก็สิปาตีก็มาเอาปาตีหน่อยมาแล้วก็ซื้ออัน อัน
นี่
สร้างหน่อย
มันเป็นหมี่
มาให้
สวัสดีพ่อแม
เด้อสิ่ปั้นไอ้เกลปั่น
สวัสดีพ่อแม
อ้าอย่าเพิ่ง่ อันขอบขอบขอบคุณ
ขอบคุณปลาลุงซะก่อน
ขอบคุณป้า คุณป้าก่อนไหมนั่งดีๆลูกนั่งดีๆคุณหันหน้า
เดี๋ยวนั่งดีๆสมอ
โอ้นั่นป้าทั้งปีป้าทั้งปีป้ามาทั้งปี
คุณหันหน้า หันหน้า
เออเฮ้ยได้นั่งสมอบ
นั่งตามมาลูกละนั่งตามมาลูกละ
นางตะหมอบ
นั่งได้นั่งสมอบมาบ่เป็น
เอาไปก่อนเอาไปก่อนอย่าเพิ่ง
ไว้ก็เกินนั่งสมอบ
ขอบคุณคุณป้าก่อน ขอบคุณเด้อป้า
ขอบคุณเด้อป้า
ที่ฝากเงินมาให้ซื้อรองเท้าซื้อเกิบ
น่ะ สิพาเงินบ่ได้แม่
เอานกในแม่ฉันก็ให้นะ
เออ
ที่ฝากเงินมาให้ร้านซื้อรองเออซื้อรองรองเท้าสิซื้อเกิบ
บอกให้แม่
บอกได้ไหมลูก
สิพาเขาบ่เป็น
บอกบ่เป็นเฮ้ย
แล้วสิกิน
ฝากเงินมาให้ร้านซื้อขนมซื้อเก
เบิ้งกินขนมหน่อยเกลก่อน
เอาน้ำไอิแก้วดิ
บ
อาหาร
บอกไหม
กินขนมหน่อยเกล
สิพัก
อาหารโศกน้ำโศกกัน
ก่อน
ให้แม่ใหญ่เบ้าก็ได้
ไฮโซไฮโซไฮโซไงไฮไฮ
เออ
ให้แม่ใหญ่เบ้า
ก่อนก่อน
แม่ใหญ่นมพ่อกัน
ก่อนน
พ่อก็ไงกับพ่อกับหลาน
บอกน้องด้วยลูก
กินบ่
เอากับขอบคุณ
ห่าน
เออขอบคุณขอบ้คุณเด้อ
ขอบคุณเด อป้าเพิ่น
ห่าน
เออ
ที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้เท่าเบิ้ล
น้องยังบริการฉัน
ถ้าเบิ้ลซื้อเกิดนี่แล้ว
ซื้อเกิบ ซื้อขนมซื้อนมเงินส่วนที่เหลือที่ว่าซื้อแล้วก็
ยังเลย
เขาก็ซื้อมาให้
เอาไปลูก
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเกิบเฮ็ดดีๆลูกใส่มันถึงเบื้องนี่ใส่
จับเอากิน
กับปีใหม่แล้วก็ขอให้ป้าเพ็ญอยู่เอ่อมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความขายอย่าได้มีเนาะ
กินลูก
อันเดือนเงินที่เหลือนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นของไผเพราะว่าเพิ่นฝากมาให้3,000 บาทแต่เงินที่เหลือยังสิยังสิมีห้องห้องไผแหน่ก็ยังรอลุ้นอีกพี่น้องรอลุ้นว่าสิมีห้องไผแหน่
กินกับนมกับพ่อเลยเนาะแล้วหน่อย
นั่งดีๆลูก
นั่งดีๆสิเจ้าก็
กินกับนมกับพ่อแล้วเฮาน่ะเนาะ
บ่หาจะกินบ่ โดย
เอาให้ซาร่าได้ปะ
โดย
อืม
น่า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 เห็นปะ
ซาร่านะ
ต่อใหายมันบ่กินไหมจกเอาจกเอา
กับผ้าพ่อกับผ้าแม่
แม่ก็จะอยู่ใส่พ่อก็จะอยู่ใส่
พ่อจัก ต่างคนต่างอยู่
กับพาพ่อแม่บ่พ่อแม่บ่ได้ตายเดี๋ยว
พ่อแม่ยังเบิด
พ่อแม่ย่างเบิด
<laughs> พ่อแม่ยังเบิด
อันนี้บริกินน้ำหมูบ่ลูก
เออเบิ่ง
ซื้อนมข้าเจ้าจะกินบ่ลูก
เอานะ
ไอไอ
ไอ้แก้ว
ไอแก้วกินบ่ได้ลูกนม
ปันกันปัน
เอ้
ขนม
กัน
ย
เพิ่นว่ามาให้อ้ายกับไอ้น้องกินน้ำเพิ่นว่า
แซ่บบ่ลูก
อ่ะถ้าเจ้าไม่ผิดจ้ะลูก
หนูหน่อยก็กินหนูหน่อยก็กินด้วย
สบายดีป่ะลูกก่อนเด้อ
หนูหน่อยก็กินด้วย
สบายดีป่าลุ ง
เอาเอาออกอีก
บ่กินแหละ
กินดิบก็ได้
กินดิบ
บีกิน
แซ่บบ่ห้องมันไม่ใหญ่ก็บ่มีเงินซื้อให้จักยังยา
ห่อย
อืม
เสียค่าหันค่านี้อีก
ขายยากับคนเองเนาะ
จังเลย
โอ้ค่ายมค่ายาท้อง
ไม่ใช่ท้องนะคะแหวบแล้ว
ท้องบ่
แห้งเลยเด้ แห้งแล้ว
เออเด้มันแหวบเลย
แห้งเลย
อุ้ยอย่าไปบาย
เอ้าก็ห้องกันลุงเขาลุงขี่รถมาให้ยับขึ้นมาห้ามยับขึ้นมาเพิ่นนั่งนะเป็ดจบแล้วอุ้ย
มันเจ็บ มันเจ็บ
ลืม
เจ็บ
อ่า
เอ้ยเพิ่นว่า
อืม
ไปข่มท้องหลาน
มันย่างในตาน่ะ ไม่ถือ
ว่าย บ่มีหมองปอด
ไม่ว่าถือนั่นน่ะ
โอ้
มีแต่ห้อยแผล
พี่น้อง
อืม
มีแต่ห้อยแผลว่าออกก็บ่เป็นดอกเล็กน้อย
อืม
อันกับอนุบาลนี่แหละ
มันก็ได้แต่กินนี่แหละ
อืมได้จะกินอยู่แล้ว
เราก็ดีใจที่ว่าเพิ่นนั้น
อืม
ได้
ผากได้ผากมาให้ก็ได้ซื้อกิน
เปียงมันยังมีเกลือด้วย
ครั้งแรกในชีวิตคือว่าอะไร
ใช้ลูกใช้หอยลอยเด้
น้ำ
ยังมีอยู่ในมือนี่นี่ไปใส่เลย
บ่เคย บ่เคยได้จักเสือครั้งแรกในชีวิตของเพิ่น
เจ๊ดีร้อย
แล้วก็สิกินบ่ลูกอะแล้วก็สิกินบ่ลูก
เจ๊ดีลูก
ซาร่าก็พอกิน
กินบ้านี่
ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานเขาว่าเลี้ยงหกมีลูกน้อยบ่
อืม
กะซ้ำมีลูกน้อย
ไม่แก้ให้อะ
ผู้สาวมีลูก
หลาน
ไม่แก้ให้
น้อย
น้องกินบ่ได้ลูกครับอ่ะมาหาสิแกนี่แกลูกกะซ้ำมีลูกน้อยหั่นแหละ
เจ๊
ทำมีลูกน้อยแล้วนี่นะ
เลี้ยงหลาน
แห่งเต็กเฒ่าแห่งมีลูกน้อยหลายบ่มีสองบ่
อืมซ้ำแม่ลูกอ่อน เบิ่งปัดแกให้แกในลูก
อืม
เขาเจ้าเกลือนี่เขาเจ้าเกลือนี่นี่นี่มันมีเกลือมันอยู่ถอกเกลือใส่บีซะก่อนตัก
เลือดมันไม่ได้เพชรดอกจ้ะ
อืมตัก เคยกินอยู่
แก้วบ่กินบ่ได้แก้วบ่ต้องใส่เกลือดอก
เคยกินอยู่
บ่เคย บอกให้แม่บ่เคยกิน
จ้าสิเอาเงินมาแต่ใส่
ทำไม่กินใส่กินของเนี่ย
เอาคนกันอยากได้เอาลูกเอาเอาเอาซาร่าก็อยากกิน
เอาเลย ไปหาจัง
อืมบ่ได้หาพี่สางอยากตะลานหาอยู่หากินกะแทบสิบ่ได้หาคันละร้านบ่รับกันบ่ได้ไปเมื่อวานนี่เอาร้านไปนอน ร้านไปนอน
นอนได้อยู่
ร้านไปนอนอู่
แซ่บบ่แซ่บบ่ลูก
ร้านไปนอนอู่เพราะว่าให้ผู้นี้เผา
ตกอู่
ผู้นี้ผัดมาเฮือนพี่
อืม
อืม
ผัดหาหาร้านหาร้านบ่เห็นร้านไปไสว่าซั่นเขามาหลักร้านกูไปแล้วบ่ว่าซั่น
ตกอู่
แล้วก็คือตู้
มาแล้วผัดว่าอยู่ใต้โต๊ะโทรทัศน์ไห้หัวอากหัวอากอยู่โอ้ยเพิ่นได้ยินเสียงน่ะเนาะ
คือตู้โทรศัพท์ อืมยินเสียงมันใหญ่หายบาด
อืม
ถ้ายังไงแล้วมันยังหาย
ได้ยินเสียงใหญ่ๆนะไห้
อืม
แซ่บบ่ลูก
นี่แหละเขาเจ้าว่าผู้เฒ่าได้เอ็นลูกน้อยนะ
อืมมันถือแก้ววะ
มันมันถึกแล้ว
มันไปที่ไหน
แม่น
อืม
เนี่ยนี่ตัวแกแล้วอันนี้ถ้าได้แกะก็เอาไว้ลูก
อืมฉลาดนะ
แซ่บป่ะเลยไป
โอ้ยไปสิเออ
โอ้ย
ชงกับคานห้ำแล้วนั่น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 นี่นั่น
นั่งดีๆลูกล่ะ
ให้น้องนี่ได้อลูก
อืม
ตายละ
เอาเกิบเอาใส่นี่ใส่ท้องไว้
ถือเลยบ่
เหียเบิด
ใส่ท้องไว้เมื่อไหร่จังใส่เด้อบัดเมื่อจังใส่เด้อซูเปอร์แมนอย่างดีผูกเกิบเพิ่น
อืม
ยังมักสีแดงเฮ้ย
ให้เอื้อสละนี่
นะสีเขียวก็
กินได้ดอกอันนี้
ดึงให้ปลาลุง
บ่เอา
เบิ่งลองดู
เบิ่งด้วยฮะ ดึงให้ปลาลุงจับเนี่ยนี่
แต่ไอ
เออฮะ
แต่ปักเขียว
จับนี่ จับตะลุมนี่ลูก
นี่จะตอนนี้จะ
เนาะ เอาลูก
จับดูดูจับจับเกิดมันคนคนซื่อๆบ่ได้จับอีหยัง
ปีนมาทางผิดเบิ้ล
ปินไปผูกปินไปหาลุงเจ้ยเผลอ
ปีนมาทางผิด
นะจับขืนไปซะก่อน
โอ้ย
จับสองมือแล้วลูก
ปลาสักคนจับสองมือลูกล่ะ
อืม
จับสองมือจับสองมือ
จับสองมือแล้ว
จับสองมือจับเกิดมา
จับคนละเบื้อง
ไปใส่น้ำดังหนาลูกโอ้ย
เออ
โอเค
เอามาใส่ลูกล่ะ
อืม
คนจือชื่อ
ว่ามีแต่หือ
ฮะ
ใจทงไว้
ฮะ เอาไว้ลูกมันเมื่อจะใส่เด้อ อันนี้ก็มีเอาคนหมักเวียนทีนอ่อนได้อีก
เสือเสือซุปเปอร์แมน
นุ่มเนาะ เป็นตานุ่มมา
อันนี้นะสี่สิบบาท อันนี้ก็สี่สิบบาท
อืม
นี่ก็สี่น่าจะสี่สิบบาทตัวนี้
เอาละสิมาจบทงมีกำลังเฮ้ย
เงิน นะ อันนี้เอาเงินเอา
ของเพิ่นนี่กำลังเบิ่งกำลังเบิ่ง
เบิ่งเบิดแล้วลูกแน่เบิดเลย
อย่าง
แปดแล้วแหละ
ว่า แม่ป้าเอาแบงกุ้งให้หนึ่งเบอร์สิก้อยกุ้ง
ยังบ่ทันกินข้าวบ่
โอเคพี่น้องเฮากสิแดมลาพระจ่าขอเจอเพิ่นสิไปธุระเพิ่น
อืม อืม
ไปงานศพเพิ่นวะ
อยู่
คลิปหน้าคลิปหน้าพ่อกันใหม่
ว่าเป็นตยาอะไร
นี่ไหนนี่นี่
ขอบคุณขอบคุณป้าเพนเด้อที่ว่าอันฝากเงิน
สิพากมาให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลานพอได้กินพอได้ใส่นี่แหละ
เอออ่ะ
ให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้
เห็นไหมเห็นไหม
ไปนะ
ความไข่อย่าได้มีแล้วก็ดีบกดีใจที่ว่าหลานได้กิน
อืม
ได้ใส่เลย
ไหว
ได้เกิบใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
กูเคยได้กิน มี
กินก็ได้กินเลย
มี
น่ะ
ถ้าผู้ใดสิว่าสิอัน support ร้านสิว่าจะซื้อเสื้อแขนยาวแขนยาวให้ก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเอาก็ยินดีพี่น้องเอายินดีสิว่าสิเป็นสะพานบุญให้มาหานี่ก็สิรำลาประจากคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี
สบายดี
สวัสดี
สบายดีแล้วไหมไอ้เบิร์ด
สบายดีบ้านสบาย
สบายดีทุกคน
สบายดีไหมลูก
ดีป่ะ
สบายดีผู้สบายด
สบายดีพุ่นเรียกแนมแนมหาหัวเจ้า
ี เออนางแม่สบายดี
สบายดี
สบายดีปะลุง
เออ